กดเลย
เข้าไปบุ๋ยแจกเบสนะเฟิร์สแจกเอนะได้ยินมั้ย
โอเคครับ
เคใช้ไหมเคต้องใช้ไหม
ใช้แต่ว่าเน้นสับ
ต้อง10เลยไหมหรือแค่4พอ
เล่นเมื่อหมดอาจจะ10จะ4มัน save damage ให้โดนต่อยไม่ตาย ตองไม่ต้องเร่งนะ เดี๋ยวพอแลนหน้าพังปุ๊บตองขึ้นไปกัดหลังนะ ได้ยินไหม
โอเค
กิจไม่ต้องขึ้นไปเจาะหลังนะให้ตองขึ้นไปกัดพีทได้ยินไหม
ต่อหน้าอย่างเดียว
บุ๋ยเล่นหลังใช่ไหม
บุ๋ยเล่นหลังอย่าโผล่ขึ้นมาเลยนะ ใครติดแข็งหน้าหาจังหวะค่อยขึ้นมาปัดจังหวะที่เราไม่ได้เปรียบอยู่ ดูแลนใต้เท้าด้วยเพราะว่ามันโดนเจาะตลอดเวลา
เพิ่งสร้างกิลด์อีดอก
กดไปเลยกดไปเลยสนามหนึ่งก็ได้สนามสี่ก็ได้
กดอยู่เรื่อยๆอยู่
เนี่ยสนามสี่นั่นแหละไปแล้วนั่นน่ะ
กดแล้วกดแล้วเทเลทับบี้
หมุนจอไปทางซ้ายตลอดนะเวลาเดินออกจากสนามอะ ได้ยินไหมปะ
ให้เราเดิน
ขึ้นมารวมหน้าให้หมด
เดินขึ้นมารวมหน้า เอจิไม่ได้รับไปละ ที่โซนล่างนะ พลาดินนำไป
ตองไม่มี
เดินเดินเดิน
กูไม่มีบี
ทำไมเบสซิ่งหายอ่ะ รอ รอรอรอไม่ต้องขึ้นเดินขึ้นมานี่ เดินมาไว พลาไวกว่านี้อยู่ดี พอเลียได้นั่น แข็งแข็งปุ๋ยแข็ง
ปัดแล้ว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 
จมโขนแข็ง แข็ง
ปัดตอง
กัดอยู่กัน
ปัดแล้วปัดแล้วปัดอยู่ปัดอยู่ไล่ปัดอยู่
สวย
ทีมันแข็งทีมันแข็งทีมันแข็ง
มาขึ้นขึ้น ขึ้นเอาตัวหน้าสุดเจาะวิก่อนดิเกาะสกอร์ก่อนดิ สวย
ขอจีเบสปุ้มจีเบสบาท บาท
ตัวหน้า แชมป์พาราดิสแล้วต่อยได้เลย
บาดหลังบาด
ตาย ใครโจวะ ไม่ได้ใจเย็นเฟิร์สใจเย็น
คุมไว้
ใจเย็นเฟิร์สกลับมาก่อนกลับมาคุมไว้เฉย
คุมไว้กัดคุมไว้
อาวุธบาดเหรอ
พระก่อนพระก่อนพระก่อน เฟิร์สพระก่อน
เอวีต้อง
บาดนะเฟิร์สไล่เสร็จแล้วก็บาด
แข็งกูแข็ง
บาดบาด วิสานะ
พี่บุ๋ยพี่บุ๋ยผม พาลาดินพาลาดิน
ปล่อยเลยปล่อยเลยดำ
น่าจะแก้แล้วพี่
อุ้ยได้โข่งด้วยอ่ะชนะแล้วอ่ะ
เอาไว้โข่งด่า มันแก้
เลิศเลยอีดอก
ใครติดไรร้องหน่อยนะบางทีบุ๋ยไม่รู้ ใครวะเมื่อกี้มึงเล่นกับใครอ่ะคิตตี้อ่ะ
ตีตี ยัดของยัดของอย่าเพิ่งกดนะกิจ เดินไวๆนะพาลาดิน พาลาดินต้องยืนค้ำนะอย่าทับซ้อนตัวกันเมื่อกี้ ติดซ้อนตัวกันนะ อันนัดพร้อมแล้ว มาจ่อมาจ่อรันเบส อุ้ยรันเบสไวๆ
เดี๋ยว
เดินเดินเดิน
ต้องไม่มีบีนะ
ทำไมเบสไม่ครบอีกแล้ว
อ๋อ
ข้างบนข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้แล้วกูไม่ได้
ถอยมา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  ถอยมาดิวะ ไอ้เหี้ยกัดทำควยเลย กัด เดินเดิน
ปัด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 
เดโวเดโวเดโวแชมป์ใหม่เดโวแชมป์ใหม่ อ่ะเจาะดิเจาะดิบาดมาแล้ว ไม่ได้เหรอเฟิร์ส
แข็งแข็งปัดปัด
ไปกลับมากลับมา
ปัดแล้ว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 
เอบีเฟิร์สไอ้ไล่เฟิร์สใหม่
ปัดแล้วปัดแล้วปัด
พระมายืนข้างหน้าทำไม
อ๋อกูแข็ง
พีมันแข็งพีมันแข็ง
มึงมายืนหน้าทำไม
ปัดปัดปัด
ไหลไหลไอ้เหี้ย
แข็งหมด
รอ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  เดโวไว้เดโวไว้
เหี้ยนัดอยู่ข้างล่างอยู่กัด
โจ๊กโจ๊กพุ่งโจ๊กสวย
ต่อยกูโดนต่อย
โอ้โห
แข็งหมดแข็งหมด
หมดหมดหมดปล่อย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 เจาะกิเจาะกิเจาะเจาะข้างใต้เจาะกัดหาพ่อเจาะ
ต่อยพอดีเลยแม่งแข็ง
โคนดิวะโคน
แล้วกี่แล้วเจาะ
นี่เอาตัวนี้ก่อน
เจาะมันเจาะแล้วกัด
สวย ต่อแดนนั่นน่ะบาดมันตรงหน้าเลยบาด อีกทีนึงปั๊มไว้กว่านี้
เมื่อกี้เฟิร์สสวนมองมันตายป่ะ
กี่มันได้นะมันเกกี่โง่เออ
เฮ้ยโอ้โหแข็ง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่ได้แล้วเฟิร์สเข้าไปอย่างนั้นได้ไง
มันต่อยแล้วแบบแข็งพอดีเลย
พลาไม่ตายพลาไม่ตายโดดไปดิโดดไปก่อนดิ โดดไปก่อนดิว่า สวย เปิดโดดไป โดดไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งกลับมาเปิดไปก่อน
โอ้โหต่อย แล้วสะท้อน
แข็งหมดแข็งหมดมาเฟิร์สมา เฟิร์สมาเฟิร์สมาเฟิร์สมาจัดโอ้โหเดินไปเหยียบแข็งนี่เปิดเอฟเฟกต์ดูบ้างดิวะเฮีย
กี่แล้วแต่กี่ให้ทิ้งแล้วแต่ไว้ทีแล้ว
ตายนะ เฟิร์สมึงออกหมัดไม่ชัวร์เลยอะ
โทษโทษ
วิ่งข่วงอ่ะข่วงหิวอ่ะหิววิ่งไปตายเฉยเลย เล่นอย่างงี้ใครเล่นก็ได้นะบอกเลยนะ
ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์เองเมื่อกี้
เออมึงเล่นแบบเล่นให้มันโปรยดิเล่นเหมือนแบบ ปุ่มโจ๊กทีได้ปากิได้ปุ๊บแล้วกลับมาเลย ตายแล้วรีบกลับ ไม่มีกี่ข้างหลังนะ
แม่งซวยสองรอบเลยต่อยมองเนี่ยแม่งต่อยปุ๊บแล้วแบบติดฟอสสองครั้งเลยเมื่อกี้
ต่อดีต่อดีนี่เลยโอเค ต่อหนามสี่เปิดเลยเออ ตองไม่ต้องไปล้วงหลังตองล้วงหน้าดิ ล้วงหลังทำไมอ่ะ ชอบยืนซ้อนตัวกันเป็นห่าอะไรไม่รู้ ไอ้บุ๋ยมึงก็ขึ้นมาข้างหน้าจ้างยึดแม่ เหี้ยขึ้นมาทำคุยอะไรก็ไม่รู้ สี่สี่กดสี่สี่ เนี่ยสี่ สรุปแล้วเบสซิ่งจะค่าได้ครบไหม
โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ชื่อตองขึ้นมา สอรี่
ไม่ใช่
ยาแดงกดยาแดงด้วยพาราดินอ่ะไม่กดยาแดงเลย ทำไมสกอร่าเดินเร็วกว่าพวกมึงวะ
เอ้ยวิยังไม่เดินวิยังไม่เดินใจเย็น
เขาทดมาแล้ว
ทำไมสกอร่ากูเดินเร็วกว่าพวกมึงวะ
ข้างบนข้างบน
กอเลียขึ้นไม่ได้นะกอเลียขึ้นไม่ได้กอเลียดิกอเลียขึ้นไม่ได้กอเลียดอมินิขึ้นไปทำไมวะเฟิร์สมันโดน3ฟอร์สแล้วมันติดแข็งนะเว้ย รู้ว่าเนี่ยมันโดน 3ฟอร์สแล้วมันติดแข็งนะเว้ย
ไหลไหลไหลมันไหลเมื่อกี้
ปัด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 พาลา
ปัดปัดปัดบาด
ปาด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 แล้วปาดแล้วปาดแล้ว
ดินพาลาดินพาลาดินด้วย
กอเลียดิกอเลียดิกอเลียเจาะ
ปัดบาด
ปัด
นะรู้นะ
เฮ้ยกูเนี่ยไอ้เหี้ยแข็งอยู่แล้ว
ผัด สกอร่าได้สกอร่าได้ไปปัดดิ
ไอพีโดน
บุ๋ยติดแข็งบุ๋ยติดแข็งอยู่
กลับมากลับมารีโลกลับมาดิ
แข็ง
ทีมแข่งหมดแข่งหมด
เร็ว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 
ไว้คุมไว้ ลองกัดขึ้นหลังคุมไว้
สกอร่าสกอร่าได้ สวยกลับมาสต็อกเกอร์นะ
อ้อมมาฝั่งนี้โล่งๆเนี่ย
บาดบาด บาด
หน่อย
เอตัวเองอยู่วะ เฮีย
ปัดเพื่อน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  ครูปล่อยตัวท้ายเลยครูปล่อยไปเลยให้มีอะไร เก็บพีมันเนี่ยเออ
กินหน่อยปุ้ม
ลงมาข้างล่างสต็อกเกอร์อยู่ข้างล่าง
เล็กกันน่ะ
กดโล่ให้ละ
เฟิร์สเอด้วยดิ นี่มัวสนับสนับสนับตลอดใช่ไหม
สลับอยู่
เออจะช้าเอาเพราะลงนั้นแหละ ต่อยแล้วคอกลับมาเดี๋ยวต่อยแล้วเดินกลับมาอีกเฮียกูตีมือแตกอยู่ข้างกูตีมือให้ลั่นเลย
กู ต้องทำแคมป์แล้วไอ้สัตว์
กูว่าแล้วคิมด่าชิบหายคิมบอกแค่มองเล่นเฮียอะไรของมันวะ
ใจเย็นสิ มันไม่มีด่านไอ้สนามอื่นเหรอวะสนามนี้มัน
มี
ขยักขย่อนเยอะว่ะ
มันไม่ยอมเข้าไง อ๋อมันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
สนามนี้มันเดินยากสุดแล้วคิดว่านะ
เหรอ เออมันไอ้เหี้ย
มันช่องแคบเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้เรื่อง
บุ๋ยแข็งมึงร้องเลย
ร้องแล้ว
พีทแข็งพีทแข็งไอสัตว์โหยมึงแข็งเป็นชาติไอสัตว์
ก็บอกอยู่แข็งแข็ง
มัน ไม่ได้แข่งคนเดียวกูก็แข่งเหมือนกัน
แข็งคู่ไป
เปิดดีเปิดดี เปิดดีเปิดดี เฟิร์สไม่ได้ทำอะไรเฟิร์สก็คอยแจก AB
อันนี้เบลอบุญแจกอยู่บุญคอยรันเบสอยู่
มึงคอย run base มึงคอยซับดีกว่า
รันเบสกับจับไปแหละไม่แอกเอไม่ได้ช้า
จอมาจอ แจกแจก
ใจเย็น
หันจอไปทางขวานะเอ้ยหันจอไปทางซ้ายนะเดินซ้ายนะ ไปไว เดินไวพาราเดินไวกับกูอีก
เห็นได้ไม่เข้าใจใจเย็น
เดินขึ้นมา เดินไวดิเดินไวดิ
อยู่เนี่ยซ้ายซ้ายซ้าย
เนี่ยเดิน
เอ้ย
ติดสต็อกกัด
ปัดปัดพาราปัดพารา
เดี๋ยว
ปัดพาราปัดพารา
ไปแล้วไปแล้ว
กิจจะกัดทำไมวะ
กดผิดกดผิด จำปุ่ม
ติดแข็งปัดปัด
ปัดปัดปัดดิ
ไปแล้วปัดอยู่ไล่ปัดอยู่ไล่ปัดอยู่เพื่อนไล่ปัดอยู่เพื่อนใจเย็น โอ้กูแข็ง
แข็ง
กูแข็งกูแข็ง
กูแข็งกัน เรียบร้อยพระตาย เหยียบไปยืนบนขอบแลนทำไมอ่ะพาราติดเดโวโดนกัดก็เดินขอบอื่นแจกเบสเพื่อน ปุ้ม รีโลกมารีโลกมา
ดิต้อง
พาเขาแข็งมองแข็ง
เป็นบาทว่าหน้าสุดเร็วๆ ทำไมไม่ต่อยบาทวะ ดิดบาทแล้วเมื่อกี้ เฟิร์สทำไรเฟิร์ส
ต่อยไปแล้วต่อยบาดไปแล้วนิดหน่อย
ตาย
บาดมันตายนี่เทเลทับบี้อ่ะ
กลัวตายไอ้เหี้ย คุยต่อยแบบต่อยแล้วไม่กลับอะต่อยแล้วกลับดิ
มันติดแข็งอะดิ
คือไม่ชัวร์ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาตัวใกล้สุดดิเฟิร์สเมื่อกี้มีสโตเกอร์อยู่ใกล้ๆอยู่ เล่นอย่างงี้แบบมั่วมากเลยเฟิร์ส
ใจเย็นยังไม่เข้าระบบใจเย็นด้วย
จังหวะออกแบบไม่ชัวร์เลยอะ
มันแข็ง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  เลือก หวย
ไม่ตาย
ติดโวอีกไอสัตว์
ไม่ตายก็ย้ำดิไม่ตายก็ย้ำติดกัดอยู่นี่ไม่ตายก็ย้ำดิ
ไม่ยอมปิดแลนเล่น
ต้องไปยุ่งเขา ปล่อยแม่ง
โจเขาอยู่นะโจเขาอยู่นะ
อุ้มโจ๊ก2-3 ทีแล้วกลับมาปากีเพื่อน
จบละ
มันติดต่อยครูไม่ตายปกติมันไม่ตายอยู่แล้วปะ
มันต้องตายครับ เล่นสายอะไรมัน
อันนี้สแต็ทที่วิบอกเมื่อวานเนี้ยครับ
ตายอะเฟิร์สใส่ของถูกเปล่า
มันอันเดิมเลย <laughs> อันเดิมเลยที่เขาไอ้นี่ให้
ไม่งั้นแสดงว่าเขาเล่นวิทย์99เลย เขาเล่นไม่เป็นหรอกเขาเลยอัดวิทย์นี่มา
คือมันต่อยแบบหลายรอบแล้วแบบ
ไม่งั้นก็ติดแอปเปิลหรือเปล่า
แล้วไม่ตายอ่ะ
ติดออโต้การ์ดหรือเปล่า
หลายทีมาก ไม่ต่อยแบบ
ไม่ติดเลย
โดนเลยแหละแต่ว่ามันไม่ตายไงมันเลยเสียแบบจังหวะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเฟิร์สควรจะเอาตัวใกล้เมื่อกี้มีบาทมีโลกเฟิร์สออกไปเอาบาทเดินกลับลงไปแล้วเฟิร์สก็ไม่ต้องไปเอาบาทเฟิร์สก็มาเอาโลกก็ได้เพราะโลกอยู่กับตองเข้าใจผมปะ
โอเคครับ
ถ้ามันเล่นเรื่อง
ไม่ใช่เฟิร์สแบบ
เดี๋ยวขอแก้ใหม่ ขอโทษที
มีคนเล่นอีกว่ามันไปนอนแล้ว
อะไรบอกไปนอนแล้วเฮียอะไรมันวะ
กดส้นตีนมั้ง
หารูปกิวปะ เล่นหนัก